สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมครับบ่าวเฒ่าพามาตามตองวดครับแนวทางของปู่หนองหานครับผม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาครับ ปู่หนองหานให้โค้งสุดท้ายครับผมครับสามเก้าห้าครับ แล้วก็เก้าหกห้าครับแล้วก็ปูเน้นหกเจ็ด ครับ มาโตเก้าห้าห้าเก้าบนเนาะพี่น้อง ครับ เอางวดนี้บ่าวเฒ่าจะพามาตามต่อครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าปู่หนองหานจะให้แนวทางตัวใดครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ จะได้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เนาะครับผมครับถ้าชอบจึงตามด้วยครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีเขามีหลุดครับผมครับเอาพี่น้องครับ ไปฟังน้ำกันครับว่าปู่หนองหานจะให้แนวทางตัวใดครับผมกราบนมัสการครับปู่
สาธุ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ ขยับมาไก่ปูครับนิดนึงครับจะได้ยินเสียงปูครับ
สาธุอยู่ดีแม่ ฮะ
มาตามต่องวดนี่แหละครับปูงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม อันนี้ฝันระบบปูงวดนี้หรือจังไหนครับผม
ปูมันบอกแล้วแต่ว่ามันจะ
ครับ งวดที่ผ่านมาที่ปูไห่กามี มีปูเน้นหกเจ็ดนาะครับเนาะแล้วก็เป็นเลขปูชีปะขาว
อ่ะ ปูเสื้อนั่นเส้นปูลง
เช่นปูลง
เส้นนั่นบ่ลงแต่ว่าบาดนี้
ครับ ครับผม
ปูสิให้ ให้ไปสองคู่
ครับผม
ตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งบน
ครับ
แล้วแต่สติปัญญาของคน
ครับ
มันก็ง่ายๆหนึ่ง
ค่ะ
ครับปู
ถ้าที่บังไรก็บ่ดีเนาะเอาบังไว้ก็หน่อย
อ่าเปิดตรงๆมาเลยแล้วบอกปู
เอาเปิดตรงๆรถค่ะ จะได้ว่างหมากไม้น้ำค่ะ
เอา
อ่าเจอ
เอาถ้าถ้าถือก็สิได้ว่างหมากไม้น้ำคือกันค่ะ
แมนครับปู
ค่ะ
แต่แต่ปูเน้นให้เยอะนี่ให้ไปซื้อเลยเด้
ค่ะ
ปูให้ปูให้มันเลขตัวเดียวละแต่แต่มันได้หันหันหัวลงแต่ปูให้ไปซื้อเลยเลขบน
บ่บ่บ่ต้องปิดบ่ต้องบังเลยค่ะบ่ต้องบังเอา
ครับ บอต้องบังนะปูเอาอ่า
บ่บ่
ตรงๆเลยค่ะ
มันเอาตรงเลย
ครับ
เพราะว่า
บ่เอา
ถ้าเอาตรงก็จะได้ว่างหมากไม้เลยค่ะ
เอาเอาเอาปูปูปู
ค่ะถ้าถ้ามันบ่น่ะมันก็ว่างบ่ได้เด้ค่ะ
ปูปูปูที่ให้เอาบนได้สำหรับบน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
อีกตัวนึงปูที่แถมให้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
เนี่ยเอาเอาแค่นี้ล่ะเลขบน
ครับปู
ปูบ่ได้สามตัวดอก
ค่ะ
ครับบอสามตัวมาปูงวันนี่
บ่ ปูให้ปูให้ตรงๆเลยเด้มันสิแม่นคู่
ครับ
ค่ะ
ใดนะ
ครับปู
ค่ะ
แต่แต่ว่ากันกันเนาะหันหัวลงมันก็เป็นตัวนี้แม่นบ่
แมนครับ
เอออันนี้ปูให้ตรงๆเลยนี่เลขบนสำหรับเลขบนเด้
อ่า สำหรับเลขบน
เออ
ค่ะ
ละล่างท่านได้ท่านได้ให้บ่ปูล่าง
ล่างล่างก็จะให้อยู่บ่เอาล่างให้เม็ดเดียวปูที่บัง
อ่าเอาปู จะได้ไปหาแมนบ่
ค่ะ
ปูจะให้บัง
ครับ
บ่ต้องบังดอกค่ะเปิดเลยค่ะ
ปูเขียนแต่นี่ครับนี่ครับ
ฮะ
นี่เลยครับปู
บ่ต้องบังค่ะเปิดเลยค่ะ
บ่ต้องบังเลยบ่
ค่ะ
ครับ
เอา
มันจังสิได้ว่างหมากใหม่ก็แต่มันก็บ่ได้ว่างจักเทื่อเนาะค่ะ
ปู อ่าครับปูจังหวะ
เอาสิ
ค่ะ
ปูปูให้เลย
ค่ะ
ครับ
นี่ล่าง
อ่า เอาครับผม
เน้นเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้บน
อ่า ครับปู
ค่ะ
อืม
มันก็ตัวเดียวกัน
ครับปู
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ซัมนี่มันบ่ปูเอา
นั่นละล่าง แต่เลขสามตัวปูปูปูเพราะว่าปูบ่ให้เพราะว่ามันสิเฮาเฮาหยอดตัวใดเฮาบ่ได้นะ
ครับ อ่า ครับผม
เพิ่นให้จังซี่เฮาก็ว่าจังซี่ คือว่าเพิ่นให้ล่างก็เฮามันก็มันก็หันหัวลงกันบ่บอกก็สิก็สิมาหามันบ่ออกจังซี่มาหามันตัวนี้หันหัวลงมาเป็นตัว
ครับ
เป็นคู่นี่เห็นบ่
ครับผม
มันสิลำบาก
ค่ะ
ครับปู
นั่นแหละ นี่ล่ะให้ตรงแล้วนี่ล่างก็ให้ตรงอันนี้ก็ให้ตรง
อืม กลับน้ำบ่ปูให้กลับบ่
ค่ะ
กลับ ถ้าบ่กลับมันสิตับแตกเด้อ
กลับไว้น้ำ อ่า
ลางเที่ยเพิ่นบอกเฮาตรงๆก็สิลางเที่ยมันออกตัวกลับก็มีโดนๆมันสิ
ค่ะ อืม
ครับ
ออกตัวกลับเฮาจังซี่
เอานี่คือปูให้บ
ค่ะ
<coughs> ให้ตรงแล้วนี่เออให้ตรงแล้วบน
นเป็นบน
อัน
ค่ะ
อ่าล่าง
นี้ล่างสำหรับล่าง
ครับ
ค่ะ บนคือบนล่างคือล่างแม่นบ่
อืม
ล่างคือล่างปู
ค่ะ
อ่า
เด่นให้ได้วันนี้
อ๋อค่ะ
ครับปู
ให้ได้มาว่างหมากไม้ให้ได้ให้ได้มิให้มีต้นเงินมาใส่ซอย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ปูให้ไปซื้อก่อนเลยเนี่ย
อืม ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะขายบ่ล่ะทีนี้มันจะออกตัวตัวนี้นะเลขเลขดังแห้งอีหลีนี่
ครับผม
อืมค่ะ
อ
แต่เพิ่นว่ามันจะออกเลขืดัง
ม
ค่ะ
ครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับแนวทางของปู่หนองหานครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปูวา รีบหาซื้อไว้เลยครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ครับ
สามคู่
สามคู่ครับเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์ครับส่วนล่างหกเจ็ดเก้าเจ็ด
เลขบน เน้นเลย
ล่างคือล่างหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยครับกลับไว้น้ำมันมาปู
ล่างคือล่างบนคือบน กลับบ่
ค่ะ
ครับผม
กลับเดี๋ยวตับแตกเด้อ
อ่าครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สอง
ค่ะ
แต่
พันห้าร้อยหกสิบห้าปูให้มาแล้วครับผม
ถ้าให้ปู่ว่างหมากใหม่ก่อนปู่จะว่างหมากใหม่อีกเมื่อกี้มือถ่ายเงินน้ำเขาอยู่
อ๋อครับ
ค่ะ
มาหาเพิ่นให้สามตัวเดี๋ยวยังสิโทรหาอีกเดี๋ยวนึงค่อย
อ่า ครับปู
ค่อยไปพ้อกันอยู่อัน วัดกุฎแฮวันที่ยี่สิบเก้า
อ๋อครับปูอืม
ค่ะ
แต่ว่าหาหาหลักร้อยมันเนี่ยหาพันได้
ครับปู
<coughs> ไปพ้อ
ค่ะ
อืม
กันอยู่พุ่นล่ะปู่จะไปอยู่
ค่ะ
ครับสามสิบก็จะมาเอาโค้งสุดท้ายน้ำปูนะครับเนาะ ครับผม ฟันอีกที่หนึ่งปูว่าจะให้สามตัว
อืม
จักหางปูหางเดียวบ่
แต่ว่าแต่ฟังเพิ่นก่อนเพิ่นสิเน้นหาตัวใด
ครับ อ่า
สามตัวให้ว่างหมากใหม่ซะก่อน
ครับปู แมน
แต่ว่าสามตัวเพิ่นเนี่ยเฮาเพราะว่าเฮาได้สองแล้วแต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวยังให้เฮา
มันมันเข่าอยู่ปูแต่ว่างวดที่แล้วมันเป็นตะเลขกันปูครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
ผม
ค่ะ
อันอันนี้อันนี้ให้ให้ไป ซื้อไว้เลยเนี่ย
ครับผมเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งกับตัวเดียวกันนะปูเนาะ
เออ ตัวเดียวกัน
เอาปูปูเน้นให้ตัวไหนเก้าหนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์นี่ปูมีตัวเน้นตัวนักบ่
แต่แต่ว่าปูปูมักนี่สองตัวนี้เลย
ปูให้เน้นให้นักเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
อืม เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้หันหัวลงก็มันก็เป็นตัวนี้
อ่า ครับผมครับ
นี่มันมันมันจะเป็นตัวนี้
ครับผม
ขาขามันเลขหนึ่งมันลงมันก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ตัวกันเฮาเนี่ย
อืม ครับผมครับ ราคาหกเจ็ดเก้าเจ็ดล่างนี่ปูให้นักตัวไหนครับ
ตัวนี้แหละ
นักเก้าเจ็ด
เออ
เอาครับผมครับก็จะได้เน้นนักเนาะครับเนาะ ครับเพื่ออะไรมา ทำบุญน้ำปูนะครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับผมครับแคปเอาครับผมปูให้เน้นบนเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์นี่เป็นตัวร่องล่างหกเจ็ดเก้าเจ็ดปูว่าเน้นไปเลยเก้าเจ็ด
เน้น เน้นเก้าเจ็ด
เน้นเก้าเจ็ดไปเลยครับหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไปเนาะครับปูอืมมันเป็นหนังสี่แหม่ปูมันเหล็กมันเป็นติดตัวกันปู
มันทางพุ่นกระดังทางนี้กระดังนะมันมันเลยกันหลาย
อ่าครับ อ่า บัตรทั้งงวดเมื่อกี้มันก็ละปูไปเน้นหกเจ็ด
อืม
นี่ก็ไปตามหกเจ็ดหลายปูครับราคาตัวสามเก้าห้าสามตัวมันมาปูสองตัวมันมันเป็นเลขเลขกันมันบ่ได้ครับปูจะมาบอกบอกบอกปูตรงๆ
โอ้ยบ่ได้ว่ากัน
อ่า ครับผมครับอืม
แต่พูดซุ่มเดือนซุ่มวันนี้เฮาได้ก็เฮาก็ดีใจนำเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะจะได้ไปกินไปทานซื้อของไปวัดไปว่า
อืมครับผม
ค่ะ
แม่นบ่มาก็สร้าง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ปู่ว่าสิว่างปู่ก็เลยขอเพิ่น
ค่ะ
อืมครับ
ว่าจะบวงสรวงให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นเด้
อืม
แต่ปู่ว่าปู่สิถูก
ครับ
แต่ว่าปกติซื้อสิหนักก็นี่นะตัวละ สามหมื่น ไว้นะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็สิกันไว้จัก สองหมื่น นี่
ครับผม
เท่านั้นนี่ปู่ซื้อ
อื ม
บัดเลข <laughs> ล่างนี่ปู่ก็สิใส่ตัวนี้แล้วนี่
ครับ
จักสองหมื่นตัวนี้ก็จักหมื่นหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็กันเท่ากันไว้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นนะ
ครับปูครับผมอืมกะ
พอแล้ว
ครับกะจังมาตามโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะครับผมให้ปู
อืมเนาะ เออสั่นแหละ
นิมิตหรือปูฝันหรือ
ให้ว่างหมากใหม่ซะก่อน
อ่าครับผม
เพราะว่าปู่ถือปู่ก็ว่าปู่จะว่างหมากใหม่ให้เพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาว่างหมากใหม่แล้วมึงจังเอาสามตัว
อืม อืม โอ้ครับผม
แล้วบาดเพิ่นจะเอาอีหยังครับสมมุติว่าเอาเจ็ดหรือเอาแปดหรือสิเอาอีหยังมาเป็นหลักร้อยหั่นนะ
อืมครับ
ค่ะ
เฮาก็จังจะฟังเบิ่งอีก
เอา ครับปู
ค่อยมาหาอีก
ค่ะ
ก็คือเน้นๆคือปูก็ให้ตามนี้ไปก่อนนะปูเนาะถ้าอยากได้สามตัวก็จัง
อืม อืม ค่อยว่ากัน
รออ่าจังจังคงสุดท้ายจังมาตามน้ำปูแต่ว่าตอนนี้ให้ให้เอาตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เออ ซื้อเลย ซื้อเลยเลยนี่
อ่าซื้อไปก่อนซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งไว้ก่อน
นี่เลขล่างเออได้
ค่ะ
ครับ